สวัสดีค่ะทุกๆท่านตอนนี้นะคะตุ๊กอยู่ที่ดินแปลงพรีเมียมนะคะอยู่ติดกับคลองแอนค่ะวิวท้องทุ่งนานะคะที่ดินที่เรานำเสนอวันนี้คือแปลงนี้ค่ะเนื้อที่เจ็ดร้อยหกสิบตารางวาค่ะช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะภายในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะคะซื้อแปลงนี้นะคะเจ็ดร้อยหกสิบตารางวาตารางวาละ สองพันเก้าร้อย บาทแถมฟรีแปลง เอ สิบ เนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด ตารางวาซึ่งปกติราคาตารางวาละ ห้าพัน บาทนะคะเราไม่ขายเราแถมฟรีให้เลยค่ะกรณีที่ท่านซื้อแปลงนี้นะคะแปลงพรีเมียมหนึ่งนะคะเหมาะสำหรับทำโคกหนองนาโมเดลนะคะทำการเกษตรนะคะปลูกกล้วยทำธุรกิจต่างๆนะคะสามารถทำได้นะคะแต่ว่าแปลงนี้สร้างอาคารไม่ได้นะคะทำการเกษตรได้นะคะแต่แปลงที่ท่านสามารถสร้างบ้านได้ก็คือแปลง เอ สิบ นะคะสามารถสร้างบ้านได้นะคะเมื่อหักระยะล่นจากแนวเสาไฟฟ้าไปแล้ว ยี่สิบ เมตร สามารถสร้างบ้านได้นะคะ ทำเลนี้ แปลงนี้ พื้นที่สวยงามมากๆเลยค่ะรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะกรณีจะซื้อสดก็สามารถทำได้ค่ะ โฉนดพร้อมโอนกรณีผ่อนผ่อนไม่เกินห้าปีนะคะดาวเริ่มต้น ห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะท่านใดอยากได้ที่ดินแปลงนี้นะคะรีบติดต่อหาตุ๊กเลยค่ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะช้าอดหมดนะคะภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะสวัสดีค่ะ